สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็ พาเพื่อนมาซื้ออะไหล่เครื่องซักผ้าเนาะใน Shopee นะครับ วิธีการซื้ออะไหล่นะเพื่อน เพื่อนก็เข้ามาใน Shopee เลยนะตัวนี้ ครับ วันนี้ผมจะซื้ออะไหล่ มอเตอร์เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นแห้งเนาะ ของเอ่อ นะผมถอยออกไปก่อน เมื่อเราเข้ามา Shopee เราก็จะเห็น ตรงนี้นะเราก็จิ้มเข้าไป แล้วเราก็พิมพ์นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมชื่อของซัมซุงเนาะผมก็พิมพ์ พิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วก็กด นะครับก็จะขึ้นมาเห็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ เอาตัวเลขเลยตัวนี้นะ นี่ครับตัวแรกนะครับ เดี๋ยวตัวสมมุติว่า ผมจะซื้อ เครื่องนี้ที่ถอดออกมาเมื่อกี้เนาะ เนี่ย เครื่องนี้ นี้เขาจะให้ดูนะ อันนี้ความยาวของแกนนะครับความสูงแล้วก็ แกนนี่ กี่มิลนะครับอันนี้ก็เขียนไว้สิบสองมิลนะตัวนี้ข้างบนเลข แล้วก็เอา อะไรก็ได้ที่เป็นนี่นะ แล้วก็วัดที่แกน นะครับส่วนมากก็จะวัดตรงนี้นะเพื่อน แกนสิบสองมิลนี่ นี่แค่วัดตรงนี้ นิดเดียวนะครับนี่ พอเราวัดได้อย่างนี้เนาะสิบสองมิลมันก็จะอยู่ นี่นะ อันเนี่ยอันนี้ ตรงนี้หนึ่งมิลนะ สองมิลก็เกินหนึ่งมิลมาสองขีดประมาณนี้ ครับเราก็จะวัดดูนะฮะ วัดตรงกลางนี้ โอเคใช่นะครับพอ ใช่สิบสองมิลแล้วนะครับเราก็ จะมาดูต่อนะครับ ดูต่อ พอจะดูตรงนี้นะเพื่อน ตรงนี้ความกว้างนะความกว้างจากตรงนี้มานี้ เขียนไว้ สิบสามจุดแปด นะ ก็วัดนี้ จากตรงนี้รูนี้มาใส่รูนี้ แล้วก็วัดดู คร่าวๆนะ นี่ครับ สิบสามจุดแปด ฝั่งนี้ นี่ครับมันก็จะเป๊ะเลย นี่ครับ สิบสามจุดแปด ก็ จะอยู่บริเวณนี้นะ นี่ครับ สิบสามจุดแปด ตัวนี้ นี่ก็จะอยู่บริเวณนี้โอ้โหมือโคตรดำ ไม่ถึงสิบสี่นะอยู่ประมาณนี้ ก็โอเคถูกต้องนะครับ นี่ครับถูกต้อง แกนความสูงแกนแล้วก็ ยี่ห้อนะครับก็ใช้กับ เครื่องซักผ้าซัมซุงคางหมูสาม ร้อย ร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับวัตต์ก็อยู่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะนี่นี่ในเพจก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ เขาจะเขียนไว้ กี่วัตต์เนี่ย เออซัมซุงนะครับแต่เขามาเขียนวัตต์ไว้ให้ผมนะ แล้วก็เอาประมาณนี้ครับร้อยกว่าวัตต์นี่ครับมันเป็นมอเตอร์ปั่นแห้งนะ เนี่ยหลายคนก็ดูได้นะครับดูได้แล้วก็สังเกต แถวนี้แหละวัตต์อยู่แถวนี้แหละแต่นี้ มีแต่เฮิร์ตนะครับ ก็เกินกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอ เราถูกต้องแล้วนะครับเราก็กด สั่งซื้อได้เลยครับกดสั่งซื้อสั่งซื้อ ก็แค่นี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการสั่งซื้อมอเตอร์เครื่องซักผ้าตัวนี้นะวิธีการก็ ง่ายๆนะครับวัด ตัวนี้ความหนาก็จะมีวัดเหมือนกันนะ นะครับก็วัดดูว่ามันหนาเท่าไหร่นะครับแล้วก็สำคัญนะแกน สิบสี่มิลนะครับอันนี้ต้องเป๊ะนะ ถึงเดี๋ยวใส่ถ้ามันมันอ่า แล้วเล็กกว่าก็จะน้อยนะครับก็จะจะน้อยไปนะครับตัวนี้ผมสั่งสิบสี่มิลนะ สิบสี่มิลก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ สี่มิลจะอยู่เอ่อ สิบสี่มิล เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะเพื่อนนะ อันอันนี้ ตรงนี้เป็นอันนี้ยี่สิบมิลนะ สิบมิลอยู่ตรงนี้เนี่ย สิบสี่ก็จะมาเลยครึ่งไม่ถึงครึ่งตรงนี้นะจะอยู่ตรงนี้สิบสี่มิล นี่ครับ เนี่ยเราวัดแล้วก็ นี่ นี่นะมันก็จะพอดีเลยนี่เนี่ยวัดตรงกลางเนี่ยสิบสี่มิลพอดีเป๊ะ นะครับก็สั่งซื้อเสร็จแล้วก็นำมาใส่นะครับผมก็วิธีการสั่งซื้ออะไรจาก Shopee นะครับก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆหลายคนไม่กล้าสั่งซื้อลองสั่งซื้อดูครับง่ายๆครับผมคลิปหน้าสั่งซื้ออะไรเดี๋ยวผมมาบอกเพื่อนอีกสวัสดีครับ